ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องรถไถมือสอง นะครับจากร้านเคแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์คลิปนี้ นำ เอฟ ซี มารีวิวอัปเดตรถบริเวณโซนหลังร้านนะครับ ซึ่งก็จะจอดอยู่ตรงนี้หลายคันอยู่ เดี๋ยวพาอัปเดตรีวิว นะครับ แต่ว่าก็จะเริ่มต้นจาก สอง คันแรกตรงนี้ครับที่จอดอยู่ตรงนี้นะสองคันแรก โดยจะเป็นค่ายสีน้ำเงินกับค่ายสีส้มครับวันนี้ นะจอดหันหน้าชนกัน นะครับสวยๆเลยทั้งคู่เลย แล้วก็เดี๋ยวแถมรถคันอื่นๆด้านหลัง อัปเดตรีวิวไปพร้อมกัน นะครับก่อนรับชมขออนุญาตนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อ เอฟ ซี จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเราได้อัปเดตลงไป ซึ่งร้านเคสก็ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ ติดถนนใหญ่เส้นสองสี่ไปมาสะดวกนะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชมเลือกเอาไปไว้ใช้งาน รถไถมือสองมีเกือบทุกค่ายทุกยี่ห้อครับนะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสอง มีให้เลือกมากมายหลายค่ายหลายยี่ห้อเช่นกัน ขายทั้งเงินสดเงินผ่อนรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไข นะครับแต่ว่ากรณีเงินผ่อนตอนนี้ขอเป็นผ่านธกสกับโรงงานน้ำตาลก่อนนะครับไฟแนนซ์ไม่อนุมัติเลยช่วงนี้นะ ผ่อนได้สองสถาบัน นะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนทีเทิร์นก็ว่ากันมา อ่ะคลิปนี้พามาชม ค่ายสีน้ำเงินตัวนี้ก่อนแล้วกัน New Holland ที ที สี่จุดเจ็ดห้า เอฟ ซี ถามมาหลายท่านนะครับตัวนี้ สี่จุดเจ็ดห้า ตัวนี้สภาพสวยๆเลยเล่มทะเบียนพร้อมครับเดี๋ยวดูก่อนปีอะไรเอ่ย เล่มปีห้าเก้าครับเล่มทะเบียนพร้อมครับนะดูสังเกตที่ข้อมูลที่ติดอยู่ทุกคันของเคสนะครับจะมีป้ายข้อมูลประมาณนี้นะครับนี่นี่ เมื่อกี้แสงอ๋อฝั่งนี้ก็ย้อนแสงอยู่ <laughs> อันนั้นก็อยู่สูงเดี๋ยวพอใกล้ๆเดี๋ยวจะให้ดู ก็จะมีอ่ะเดี๋ยวซูมไปซูมไปซูมไป อ่านี่จะเป็นข้อมูลนะครับอ่าเป็นรุ่นรถเป็นปีเป็น อ่าหมายเลขเครื่องหมายเลขเครื่องยนต์ต่างๆนะข้อมูลรถเบื้องต้นว่างั้นเถอะลูกค้ามาดูก็ได้อ่านข้อมูลก่อนได้เลยนะครับอ่า สี่จุดเจ็ดห้า เล่มปีห้าเก้านะครับเช็คสภาพสวยๆตามนี้เลยนะ สวยแบบดุดันครับล้อดำเวทแดงนะครับ New Holland สี่จุดเจ็ดห้า นะตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle นะครับ จะได้อุปกรณ์ใบดันผานหลังเล่มทะเบียนส่งฟรีสามร้อยโล คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ได้ใบดันได้ผานหลังเล่มทะเบียนแถมส่งตรวจเช็คสภาพรอบคัน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองระเบียบเสร็จไปแล้วนะครับผมสนใจก็โทรมา ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ขยับมาที่ สีส้มกันบ้างครับ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้เป็นรถปีหกสี่นะครับแต่ว่าสภาพสวยนะครับ สวยเดิมๆเพิ่มเติมก็คือได้ใบดันใหม่นะครับ เป็นของ นาซา ครับใบดัน นาซา เป็นของใหม่นะครับทางเราติดตั้งให้เลยเพราะรถไม่มีใบดันมานะครับรถไม่มีใบดันเราเลยติดตั้งให้ใหม่ รถนี่ถือว่าสวยครับรถสีเดิมทั้งคันนะครับตัวรถสีเดิมทั้งคัน นะครับเครื่องเดิมคลัตช์เดิมไม่เคยแกะอะไรนะครับดูสีสัน สดมากครับมาร์คเมิร์กอยู่ครบ ดูยางหน้าครับก็ยังสูงเต็มอยู่เลยนะครับพวกชุดล้อหน้านี่ไม่เคยแกะอะไรนะดูลูกหมากดูดุมล้อ ต่างๆอยู่ครบไม่เคยแกะ ยางหลังดอกเต็มนะครับ สภาพสวยครับคันนี้ใช้งานน้อยครับรถไม่ช้ำ ดูท้ายครับ สดสดมาร์กสีอยู่ครบไม่เคยแกะอะไรสะโพกซ้ายขวาฝาไฮไม่เคยแกะครับไม่มีจุดรั่วซึม ตัวแท่นลากพ่วงมาครบนะครับ ถือว่ารถสภาพยังสดใหม่อยู่นะครับรถไม่ช้ำใช้งานน้อยครับดูครับสีสันเดิมๆสวยๆเลยและยิ่งได้ใบดันใหม่เข้าไป คุ้มค่าครับตัวนี้ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอ พี เล่มปีหกสี่นะครับแต่รถสภาพสวยครับบางคนบอกว่าเอ๊ะปีหกสี่ไม่สวยอ่าเล่มปีหกสี่จริงๆนะครับรถใช้งานน้อยนะครับไม่เคยแกะอะไรดูครับพวกชุดปั๊มไฮดรอลิกปั๊มโซล่าชุดดุมล้อลูกหมากต่างๆของเดิมมาจากโรงงานเลยนะครับ ถือว่าสวยครับคันนี้ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปีหกสี่แล้วก็แถมได้ใบดันใหม่นี่ครับใบดันนี่เป็นของใหม่นาซาตามที่แจ้ง นะครับจะได้อุปกรณ์ใบดันกับผันหลังผันหลังที่นี่ก็ให้เลือกนะครับ ทุกคันเลยไม่ว่าจะเป็นนิวฮอลแลนด์จะเป็นพรวนได้บุกเบิกได้ แอล สี่สิบ ก็เหมือนกันเป็นพรวนได้บุกเบิกได้ผานสามผานสี่ผานห้าผานหกเลือกได้เลยนะมีให้เลือกทั้งหมดเลยนะผานมือสองเป็นของแถมแต่ว่าถ้าอยากเอาผานใหม่ก็มีครับก็ว่ากันไปเดี๋ยวมาคุยรายละเอียด นะครับอ่าตัวนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สวยๆเดิมๆเพิ่มเติมได้ใบดันใหม่นาซาตัวนี้เปิดขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลัง ใบดันใหม่ด้วยนะครับผมอ่า ขยับมาดูตรงนี้หน่อยนะเดี๋ยวไล่ไปจากด้านข้างนี้แล้วกัน เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะหกศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้ก็ รถเดิมๆเพิ่มเติมได้ยางหน้าใหม่กับเก็บสีใบดันให้สีตัวสีเฟอร์นิเจอร์เดิมหมดนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ หน้าหลังเล่มทะเบียนขยับมาเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส อ่าตัวนี้ ดี ที ติดคีบ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับเป็นห้าสิบแรงคูโบต้าติดคีบคูโบต้านะครับอ่า เอส จี บี สี่เจ็ดศูนย์ นะครับเครื่องคีบของคูโบต้าเลย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทราคาเบาๆหรือจะเป็น สี่เจ็ด เอส พี ติดคีบด้านหลังก็ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทถูกลงมาหน่อย นะครับแต่เป็น สี่เจ็ด เอส พี นะครับตัวนู้น อ่า สามสี่นี่ก็คันละแสนกว่าบาทครับนะสามสี่คันละแสนกว่าบาทนะ เอ็ม หก อีกคันตัวนี้ก็เก็บงานสวยยางใหม่คู่หน้าครับยางหลังเดิม ก็เอาราคาเดิมครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไป สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ขยับมาดู เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง กันบ้างเอาไปรีวิวไถพร้อมหนึ่งร้อยแปดเมื่อวานตัวนี้สวยๆเดิมๆตามที่แจ้งเครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิมสีเดิมยางเต็มดีสี่เส้น รถสวยครับตัวนี้นะเดิมๆเลย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะท่านไหนที่มองหาอยู่เอาไปใช้ไม่ผิดหวัง เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับตัวนี้ก็ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะสี่เก้านะครับสี่เก้า สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ได้เครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิมสีเดิม นะ ราคาเบาๆ ร้อยแปด เอส นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยเล่มปีห้าเก้าดูครับสภาพนี่สีสันเดิมเครื่องไม่เคยแกะคลัตช์ไม่เคยตัดนะยางเดิม อ่ายางเดิมเนี่ยเส้นล้อหน้าขวานะครับดอกสูง อีกสามเส้นเป็นยางใหม่นะครับไปรีวิวเมื่อวานไถกับห้าห้าเมื่อวาน เอฟ ซี น่าจะได้ชมกันแล้วก็ขอแบบคร่าวๆ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนั้นนะครับผม ยันมาสามสิบเก้าแรงนะครับตัวนี้ อ่ายางหน้าใหม่ยางหลังดอกสูงมากเลย นะครับยางหน้าใหม่ยางหลังดอกสูง ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ สวยๆเลยนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ยันมาสามสิบเก้าแรง เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง ตัวนี้รถเดิมๆเพิ่มเติมได้ยางคู่หน้าใหม่สีเดิมหน้าหลังเล่มทะเบียนปี หก หกอะไรเอ่ยคันนี้หกสิบนะครับอ่ารถปีหกสิบ หกสิบหรือหกสิบสองเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง อ่าหกสิบสองครับโทษทีนะตัวเลขนะห้าเจ็ดหกสองปีหกสองรถเดิมๆยางหน้าใหม่ อุปกรณ์หน้าหลัง นะ อ่าเดิมน่าจะเปิดอยู่ห้าเก้าเก้านะตัดราคาลงมาเหลือห้าเจ็ดเก้านะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แอล สามหกศูนย์แปด นะครับเก็บงานสวยยาง เดิมสี่เส้นดอกสภาพดีครับใบมีดคานโค้ง อ๋อ นะครับ ตัวนี้ตัวนี้คานโค้งเพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับอ๋อยังไม่ได้ติดป้ายโอเคเดี๋ยวข้อมูลปีเดี๋ยวแจ้งอีกที ตัวนี้ เอาไปในราคา อ่าสองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับสองแสนสองหมื่นเก้าพันบาทสวยๆตามนี้เลย สี่ห้าศูนย์แปด ตัวนี้ อ่าคันนี้ลูกค้าจองเอาไว้แล้วราคาแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับสภาพนี้เช็คให้เรียบร้อยบิวให้แล้วนะหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนี่ยังมีเหลือนะครับสนใจสั่งมาได้เลย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทอิสกิ เอ็น ที ห้าสี่สองครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทรถเดิมๆ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน หน้าหลังเล่มทะเบียนเลยนะครับตัวนี้ปีหกสามด้วยนะครับ สวยๆเดิมๆยังมีครับอิสกิมีห้าสี่ศูนย์คันหนึ่ง มีห้าสี่สองคันหนึ่งแล้วก็ห้าห้าสี่สองคันตอนนี้นะครับ มาดูยันมาบ้างครับ อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที เช็คสภาพสวยยางหน้าใหม่ครับยางหลังเดิมนะอุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนพร้อมครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนกับเก้าพัน บาทครับราคานี้ สี่แสนเก้าพัน สวยๆตามนี้เลยหน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่ง ยันมาพรีเมียมอีกคันสามสิบเก้ายันมาพรีเมียมสามสิบเก้าตัวนี้รถปีหกหนึ่งรถเดิมๆเลยนะครับรถเดิมๆ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ อ่าสภาพนี้เอาไป สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทก็พอ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ยางเต็มดีสี่เส้นเลย นะครับรถเดิมๆขายตามสภาพนะครับราคานี้ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ อีกคันนะตัวนี้คันนี้บิ้วใหม่ อ่าแต่ได้ยางเดิมสี่เส้นสภาพนี้เอาไป อ่า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับคันนี้ยางไม่สวย อ่าไม่สวยเท่ายางใหม่ <laughs> เพราะยางใหม่เราขายสี่ห้าอันนี้ยางได้มาหน่อยก็ขายสี่หนึ่งไอ้สี่สี่เท่าที เอ็ม ร้อยแปดอีกคันร้อยแปดก็ตัวนี้ราคาจะถูกกว่าคันหน้านะครับ อ่ะก็ถูกกว่าคันนั้นเพราะคันนั้นปีห้าเก้าสวยๆคันนี้ปีห้าห้าความสวยก็ลดลงมาหน่อยยางก็ลดลงราคาก็ลดลงนะครับเหลืออยู่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ได้รถเดิมครับเครื่องเดิมคลัตช์เดิมท้ายเดิมสีเดิมเหมือนกัน แต่ดอกยางก็จะเหลือน้อยกว่าคันนี้คันนี้ได้ยางใหม่ครับ นะหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่ง ซี ที ตัวนี้บิวยางใหม่คู่หลังครับยางหน้าเดิมนะครับ สภาพสวยๆสภาพนี้เอาไป สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทก็พอคันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวพามาดูด้านในหน่อย อิสกินะครับอ่าห้าห้าสี่ตัวนี้เช็คสภาพสวยแล้วห้าห้าสี่ตัวนี้นะ ตัวนี้ห้าห้าสี่เอาไป สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทก็พอ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทบิวแล้วนะครับ เช็ครถซึมไฟสีสันสวยๆอุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียน เอ็ม หก อีกคันครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทยางหน้าใหม่ยางหลังดอกสูงครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนนะครับแถมส่งสามร้อยโล ขยับเข้ามาด้านในก็จะมี ชุดตักที่ หกหมื่นเก้าพัน ครับชุดตัก แอล เอ ห้าแปดแปด ใส่ สี่ห้าสี่เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ สี่อ่ะ หกหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็มานิวฮอลแลนด์ ที ซี สี่สิบแปด อาร์ ที ซี สี่สิบแปด อาร์ นี่รถเดิมๆยางสภาพ ยังใหม่เลยครับสี่เส้นคันนี้นะ สี่สิบแปด อาร์ คันนี้เล่มปีอะไรเอ่ยปีห้าสี่ อืมเอาไป สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทไป สองแสนสองหมื่นเก้าพัน หน้าหลังนะครับเล่มทะเบียนแถมส่งด้วย รถเดิมๆยันมาสามเก้าอีกคันนะสามเก้าคันนี้ก็ เช็คใหม่ยางดอกสภาพดีสี่เส้นนะครับ อ่า เอาไป คันนี้คันนี้อันนี้ก็แสนเก้าเก้าเหมือนกันไปเอาไปแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับเมสซี่เฟอร์กูสันครับเจ็ดสิบห้าแรง อ่าเอาไปสามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน สามสี่ติดตักแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับติดตักนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทสี่เจ็ดติดคีบนะครับที่บอกไว้สามแสนหกหมื่นเก้าพัน สามสี่ก็เอาคันละแสน เท่าก่อนนี่บอกไปเท่าไหร่เนาะคันนี้ แสนสามหมื่นเก้าพันบาทเนาะหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับ ประมาณนี้ครับรถที่จอดอยู่ด้านหลังของเคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เอฟ ซี สนใจคันไหนฟังไม่ทันหรือสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับผม ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับเสียงอาจจะฟังดูไม่ค่อยชัดแหบๆหน่อยช่วงนี้เป็นหวัด นะครับต้องขออภัย เอฟ ซี สนใจคันไหนก็โทรมานะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ